ใกล้ถึงหมายแล้วครับตอนนี้ มาแล้วครับตัวแรกครับไตเอกครับนี่สุดยอดลูกกุ้ง มาครับไตเอกครับ หืมสุดยอดครับผมตอนนี้น้ำเริ่มไหลแรงแรงมาก โอ้โห ตัวใหญ่เลยนะอีกค่ะมาไตเอกครับตอนนี้ครับก็หาหมายกันไปเรื่อยๆครับ เห็นแล้วครับผมตัวแรก เหมียวสีครับได้มาแล้วครับกุ้ง ว้า มีไซส์มีไซส์อยู่ตัวนี้มีไซส์อยู่ มาแล้วครับไตเอกเอาจนได้ครับ กุ้งมาเออโอ้โห ปรากฏครับโอ้โหกดเบ็ดครับล่วงเลยฮะตอนนี้ กุ้งกรามตัวแรกครับ แหมลงลงเรือก็มาที่นี่เนาะ มาตกปลา สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ บ้านโพฮะนี่มาบ้านโพเลย หมายดังบางปะกงเลยอ่ะ วันนี้เราจะมาตกกุ้งกับไตเอกครับ รู้สึกว่าน้ำจะยังไงแปลกๆเหมือนน้ำขุ่นๆว่ะจะได้ตัวป่ะไม่รู้นะไงก็ คอยติดตามกันต่อไปครับเอาใจช่วยด้วยครับ บรรยากาศฮะที่ว่าการอำเภอบ้านโพนะ ต่อไปนี่เข้ามาจอดข้างในนี้ได้เลยที่บ้านที่ว่าการ ส่วนผมจะเป็นร้านขายข้าวนะ นี่ฮะมีน้าเข้ามาตกปลา บรรยากาศสุดยอดมากโอ้ยลมเย็น ได้ไหมเพ่ ตกอะไรตกกุ้งเหรอ กุ้งเหรอบ้า มีก็ไม่รู้ช่วงนี้ <laughs> มาแล้วใช่ป่ะ ผมก็ลงจะลงเรืออยู่เนี่ย นี่ครับมีนานาตกกุ้งอยู่ครับ น้ำกำลังเยอะแต่วันนี้น้ำจะแรงนะ มันโพครับผม มาถึงแล้วครับนี่ไตเอกครับ <laughs> อันนี้มีลุ้นกันสองคน จะได้กุ้งหรือเปล่าใจช่วยด้วยครับผม สู้ๆ ไปถึงหมายแล้วครับตอนนี้ ปักปะ
ไม่ปักครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
โอเค ไปครับผม ครับผมตอนนี้เบ็ดลงนะฮะ ต่อกันตุ๊กตักตุ๊กตัก เนี่ยต่อกัน อุ้ย ไม่อยู่ โอ้โหน้ำไหลแรงเลย น้ำน้ำ เฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วครับตัวแรกครับไตเอกครับเอ้ยสุดยอดกินย้อน กว่าจะได้กว่าจะได้แต่ตัวนะลำบากที่จะ ลำบากมากครับตอนนี้ เดี๋ยวดูเราต่อ ตัวแรกมาแล้ว เฮ้ย <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับไตเอก ตัวที่สองครับ ลูกกุ้ง <laughs> เดี๋ยวจะไปตกนะตกกระเบนนะตอนนี้ มาครับไตเอกครับ อือหือสุดยอด มึงตายแน่ไอ้ตัวนี้ กล้ามเดียวกล้ามเดียว มันจะไม่ให้ไม่ให้กุ้งกล้ามนั่นเนาะ ตัวเล็กหน่อยนี่ตัวเมีย นี่ครับไตเอกครับ วันนี้ต้องบอกว่าเอาตัวยากนะไม่ใช่ง่ายนะ น้ำแรงฮะ เออ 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 น้ำแรงมากครับที่นี่บางปะกงครับ เปอร์เซ็นต์ได้ตัวก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง ต้องสู้ต่อไป เบ็ดติดแล้วมั้งเนี่ยชิบหายแล้ว <laughs> นะครับ ครับผมตอนนี้น้ำเริ่มไหลแรงแรงมาก เดี๋ยวเราย้ายหมายก่อนครับผมตอนนี้ บรรยากาศครับข้างทางนะฮะ แม่น้ำบางปะกงโซนบ้านโพเนี่ย แต่ไม่ไหวครับเมื่อกี้ คลื่นแรงมากไปหาหมายใหม่ครับ อืม ไปครับ เดินหนีแล้วเดินหนี มาแล้วครับผม ตัวแรกของหมาย โอ้โอ้โอ้ ตัวใหญ่เลยนะไอ้ห่า มันกินได้เหรอ <laughs> แต่ไต่ตองบอกกินได้ แต่เราไม่เอาครับวันนี้ ปล่อยไปครับ ไปครับตอนนี้ สวยงามมาก เราจะมาตกกุ้งวัดกัน <laughs> วัดอะไรเนี่ย วัดอะไร วัดเกาะชัน เกาะชัน เกาะชัน วัดเกาะชัน <laughs> สวยงามครับโอ้โห ตอนนี้เราก็มาหาหมายใหม่ครับ เมื่อกี้ฝนตก รีบเก็บเบ็ดให้ไม่ทันเลย เออให้มันเอียงปะวะ มันจะพังปะวะ <laughs> มาไทยเอกครับ ตอนนี้ครับ ก็หาหมายกันเรื่อยๆครับ แม่น้ำบางปะกงอีกกว้างใหญ่ไงก็ต้องมีที่ให้เราลง <laughs> วันนี้น้ำแรงครับ ต้องเอาใจช่วยด้วย กุ้งได้น้อยมากครับ ตัวเล็กด้วย ไงก็คอยติดตามมอเตอร์วิ่งไทยแลนด์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นมาให้ท่านได้ รับชมได้เลยอ่าฮะ มาแล้วครับผมตัวแรก มะเหมี่ยวศรีครับ ได้มาแล้วครับ กุ้งนางว่ะตัวเล็กหน่อย มึงต้องไปเรียกลูกพี่มึงมานะโอ้ยขาดใจเลยเว้ย ไม่งั้นมึงโดนนะ <laughs> มาครับตัวแรกครับผม สู้ต่อไปครับ มาแล้วครับไต๋เอกครับ ตอนนี้ลุ้น กุ้ง อ้า ไอ้กด <laughs> ไอ้กุ้งอยู่ข้างว่ะเดี๋ยวเอาเข้าข้างกันดีกว่า นี่ครับ บางปะกงครับบ้านโพ เราจะไปตามหากุ้งกล้ามครับ ยังไม่ได้อะ เจอแต่กุ้งเล็กๆโอ้ยโทษโทษ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับ เออมาแล้วมาแล้ว แวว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  ไหนละกุ้งเจอแต่
ไอ้สัส
ปรากฏปลาขยงนะเนี่ย มันเป็นขยงนะไม่ใช่ปลากดนะเนี่ย <laughs> อาหารเยอะอาหารเยอะโอ้ รอกุ้งอยู่นะครับ กามกามยังไม่มาฮะมีแต่กุ้งเล็กกับไอตัวเนี้ยเนี่ยเต็มเลยอ่ะก็สู้ๆต่อไปครับผม มาตุ้ม มาแล้วครับ กุ้งไม่มีนะตอนนี้ขยงอย่างเดียวครับ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ครับ ขยงบุกครับตอนนี้ไม่ใช่ปลากดด้วย อ้วนฮะ เอาแล้วอ้าวโอ้ลุงทอดแห่แล้วอ่ะ <laughs> ถึงบอกพวกมึงตกอ่ะอ่อน กูทอดเลย บรรยากาศครับแม่น้ำบางปะกงนะ บ้านโพครับนี่ ลุงกดทอดแห่เลยได้ป่ะไม่รู้ไปดูดิ สอดรู้สอดเห็นเรื่องลุงกันก่อนนี่ ได้ไหมได้ไหม เหลือก็โยกเยกลุงก็ดึงช้าเหลือเกิน ลุงจะได้ป่าวะเนี่ย ไม่ใช่แหดองด้วยเหรอ อ๋อแหดอง เหมือนลุงจะแห้ววะเนี่ย ทอดกุ้งทอดกุ้ง น่าจะได้แหละแต่เรามองไม่เห็น มาแล้วครับหมายใหม่ฮะตอนนี้โอ้โห มีไซส์มีไซส์อยู่ตัวนี้มีไซส์อยู่ ตายแน่นอนตัวนี้ <laughs> ได้แล้วได้แล้ว โอเคครับลุยตัวต่อไปครับโหถ่ายไม่ทันเลย มาแล้วครับผม นี่ กุ้งกรามตัวแรกครับมันต้องยังไงวะ
อ่ะอย่างนั้นก็ได้เมื่อกี้ท่าเมื่อกี้ก็ได้
นี่ครับ โอ้เป็นไงบ้างครับยอดมากรอจนบ่ายครับกว่าจะได้ กรามตัวแรกครับ งานนี้มี burn แน่มีเผาแน่ตัวนี้อุ้ยอุ้ยดีดีดีตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ฮะ ครับผมตอนนี้เดี๋ยวย้ายหมายก่อนครับ หมายนี้ได้กุ้งก้ามกรามตัวนึง กุ้งใหญ่ครับ เดี๋ยวเราไปหาหมายก่อน พายไปเหรอ อ๋อ กุ้งมีกุ้งมีครับ เอาละ บรรยากาศแม่น้ำบางปะกงตัวนี้โอ้โห น้ำแรงมากวันนี้ ได้กุ้งนี่ถือว่าฝีมือสุดยอดแล้ว มือเซนไม่ได้สูงเลยแต่ก็ได้อยู่ได้ได้หลายตัวนะแต่ตัวไม่ใหญ่มาก กุ้งใหญ่เพิ่งเข้า ก็ กดใจช่วยด้วยครับผมมอเตอร์จิ้งไทยแลนด์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ไปครับผมย้ายหมายฮะหมายนี้ กุ้งไม่จับครับวันนี้ ฝนตกแล้วครับ ฝนตกลมแรงน้ำแรงโอ้ทุกอย่างครับวันนี้ แต่เอสุดๆครับ ไปต่อย้ายหมายครับ เอาครับ ตามล่าตอนนี้ตามล่าไอ้กล้ามโตอยู่ ได้มาตัวแล้ว เหลือตัวหนึ่งจับย่างเลยนะ <laughs> ใช้ฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะครับ บ้านโพฮะ
ไม่ต้องขับก็แทบไปเลี้ยวเลย
นี่นะ
ตอนจอดโคตรลำบากเลยนะแบบนี้
บรรยากาศครับฝนก็จะมาครับ กุ้งก็ยังไม่ได้มากพอครับวันนี้ ต้องขุดเอาครับวันนี้ขุดเหนื่อย นี่เสียงลมป่ะลมโคตรแรงอะ ไปเรื่อยครับตอนนี้ มาแล้วครับไตเอกครับโอ้โห รอบบ่ายรอบบ่ายครับรอบบ่ายกุ้งนางฮะ วันนี้ยังรอลุ้นกุ้งกล้ามอยู่ฮะ ยังได้มาแค่ตัวเดียว ถ้าได้มาอีกตัวมึงโดนเผาแน่ <laughs> เอาครับผมสู้ต่อไปครับผม ไตเอกครับตอนนี้ น้ำกำลังจะเปลี่ยนไหมเนี่ย เอาวะสู้ๆครับ มาแล้วครับไตเอกเอาจนได้ครับ กุ้งมาเออโอ้โห ช่วงบ่ายตอนนี้เย็นแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับ นี่เยี่ยมมาก ตอนนี้เราเราก็ได้กุ้งอยู่นะแต่กุ้งมันค่อนข้างจะไซส์เล็กหน่อย น้ำแรงช่วงนี้ก็ น้ำกำลัง ใช่ใช่ น้ำยังเค็มอยู่ครับตอนนี้ครับนี่ครับ แต่ตอนนี้น้ำกำลังเปลี่ยน เอาล่ะจะได้ไม่ได้ก็ช่วงนี้แหละ ตัวใหญ่ป่ะ <laughs> ใสสวยนะแต่ตัวเล็กอยู่กุ้งน้ำเค็มใช่ไหม อ๋อ <laughs> เอาครับสู้ต่อไป
ไม่ใช่ไม่ได้พูดถึงอ่ะที่ว่าเขา
ครับผมได้มาแล้วครับตอนนี้
แต่แต่เดี๋ยวไว้ไปกลางวันเด้เราจะได้เห็นหมายไม่ใช่
ปรากฏครับโอ้โหกดเบ็ดทับล่วงเลยฮะตอนนี้ไงก็สู้ต่อไปครับผมมาไงไม่รู้ มาแล้วครับ ตัวนี้สุดยอดมาก โอ้โห กล้องโฟกัสไม่ไม่เห็นเลย <laughs> ดูมัน สุดยอดมากครับ ลูกประจวด ตัวน้อยหนึ่ง ครับผมตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วครับ ขับหาหมายก่อนครับตอนนี้ เร่งเอาไอ้ก้ามให้ได้ฮะ ยังไม่ได้เลย วันนี้ได้แค่ก้ามแค่ตัวเดียว กุ้งเผายังไม่มาครับยังไงก็ลิงตามมอเตอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับ ช่วยกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่มาแล้ว ช่วงนี้บรรยากาศก็ช่วงเย็นแล้วล่ะห้าโมงแล้ว เดี๋ยวเราก็เข้าหาหมายอีกสักหมายหนึ่ง สายเอกบอก วันนี้ไปสุดๆเลยพี่เนี่ย บรรยากาศแม่น้ำบางปะกงนะฮะ บ้านโพครับ ช่วงนี้เป็นน้ำเค็มลงมาไงมันก็เลยแบบ กุ้งไม่ค่อยตัวใหญ่ตัวเล็ก แต่ก็พอได้ตัวครับวันนี้ ไงก็คอยลุ้นไปด้วยกันนะครับไปแล้ว ใกล้ถึงหมายแล้วนี่ครับ วันนี้ก็จะหมดไปกับการขับเรือ หาหมายตกปลาครับวันนี้ก็หาหมายยากนิดนึง ไต่ออกทุกลำครับ วันนี้วันอาทิตย์นะไต่ออกทุกลำเลยแล้วก็น้ำแรง หมายหายาก แย่งหมายกันนะเรื่องของเรื่องนะ วันนี้ก็ใครได้ก็ดีไปครับ เราก็ได้หน่อยนึงก็พอได้อยู่นี่ อ๋อเสาตรงนี้ หมายเมื่อเช้าฮะเมื่อเช้า เมื่อเช้าได้แค่ตัวสองตัวเองหลุดไปเยอะ เดี๋ยวมาแก้มือนี่แมตช์สุดท้ายเลยครับเดี๋ยวตรงนี้เลย ไงก็เอาใจช่วยด้วยครับผมไงก็อยู่ตามมอเตอร์จิ้งไทยแลนด์นะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นไปหาท่านก่อนใครเลย <laughs> นี่ครับเอาแล้ว ครับผมตอนนี้ก็หมดเวลาฮะ ดูฝนมาบานเลยฮะ มีตัวว่ากุ้ง มีแช่ครับ กะจะเผาฮะ แต่ได้น้อย <laughs> ตัวเดียว ได้กล้ามตัวเดียวนี่ กุ้งตัวค่อนข้างเลยครับ จับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อย โอ้ยโทษ จะว่าไม่ได้ก็ไม่ใช่ มันก็ได้อยู่นะ <laughs> แต่กุ้งตัวมันเล็กอะ น้ำจืดมันไปหมดแล้ว มีแต่น้ำเค็ม กุ้งจับยากมากตอนนี้ เบ็ดร่วงน้ำมีต่างหากวันนี้ นี่ดีเกี่ยวมาได้ เฮ้ยได้หลายตัวเหมือนกันเนี่ย โอ้มีปลาด้วย
ปลาด้วยครับ กุ้งเหมือนกัน
ปลาเนี่ยเอามานี่คือหมั่นไส้อะ อื้อหือ
ปลาขยะ
หมั่นไส้มานาน กินเบ็ดอยู่ได้เลย นี่ครับไงก็ลืมตามมอเตอร์วิจิ้งไทยแลนด์ครับ อี พี หน้าไปที่ไหนก็คอยติดตามนะฮะ นี่
ตรงกลางอ๋อนี่ ลงไปเลย เนี่ยตัวเมียใหญ่ที่นาได้
นะเนี่ยโอ้ แต่ที่รู้กุ้งกินแล้วล่ะเดี๋ยวก่อน
สามจะผ่าก็มีผ่าสามตัวแหละ แต่ทีนี้ว่าเราก็เลย ห่วงหาอยู่เพราะว่ากุ้งยังได้น้อยอยู่ผมว่า
อืม
ว่าจะหากุ้งให้มันได้เยอะๆเลยไม่มีเวลาทำ
ตัวมันเล็กอ่ะผ่าไม่ได้
อีอีอีก้ามกรามเนี่ยอีตัวเมียเนี่ยถ้าผ่าผ่าได้
โอ้โหสองตัวเลย ไปครับผมวันนี้ก็มืดแล้วครับ สวยงามมากวันนี้ นี่ ก็ลืมตามมอเตอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์แล้วครับ ฝากไตเอกด้วยครับ <laughs> ไตเอกเลยนะไตเอกบ้านโพ นี่ครับ มีเบอร์โทรติดต่อไหมเนี่ย หรือมีเฟซมีอะไรป่ะ
เฟสเอกโซดาน้ำครับ
เออ เฟซเอกโซดาน้ำแล้วก็มีกลุ่มเลยนะ กลุ่ม
กลุ่มคนเฝ้าสะพานบ้านโพครับ
นี่
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
อ่า
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดห้า เก้าสองห้าศูนย์ครับ
อ่า มีอะไรก็โทรมานี่ได้เลยครับ มีบริการเรือตกกุ้งตกปลา มันก็แล้วแต่ฤดูกาลหรือเปล่า ไอ้ตกกุ้งตกปลาเนี่ย
ใช่ครับ กุ้งก็น้ำจืดปลาก็มีทั้งปีตกได้ทั้งปีปลาอยู่
อืม ไงก็ลองโทรคุยมาก่อนนะครับ โทรคุยมาเช็คหมายเช็คอะไรก่อนว่าเออ ช่วงเวลานี้เหมาะเหมาะกับ การตกแบบไหนฮะเนี่ยครับ ไปครับฝนมาแล้วโน่นดู ไม่ไหวแล้ว ไปก่อนยูฮู บายบายเดี๋ยวไปตาม อี พี ต่อไปครับผม ไปแล้ว
กล้องหน้าแสงเยอะ
มันมันมีฝ้าอยู่ บางปะกง นี่สะพานบ้านโพอยู่ข้างหน้าครับผม โอ้ยทั้งคลื่นทั้งลมเลย เดี๋ยวงี้ก็ เก็บกล้องก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเจ๊งครับ ไปแล้วครับ ถึงแล้วสะพานบ้านโพครับนี่ สวยมากเลยตรงนี้ นี่ครับ หมายตกปลาหางกิ่วเนี่ยครับ หมายนี้ต้องตกคืนนะ ปลาเข้าเยอะมากครับ สะพานบ้านโพวะตอนนี้ วัดอะไรเนี่ย อ่า ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ วัดอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ดูเมฆ เหมือนในหนังไงไม่รู้อ่ะ โอ้ โหสวยงามอ่ะนี่ครับ สวยงามมากครับ เหมือนในหนังยังไงก็ไม่รู้เนี่ย หลืบอ๋อมี ครับผมถึงแล้วครับ เข้าฝั่งฮะ เทศบาลบ้านบ้านโพครับ เวลาจะตกปลามาลงแพลงลงเรือก็มาที่เนี่ยเนาะ เนี่ยนะตกปลาอยู่ด้วยนี่ครับ
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ